ไปดูที่เชียงรายกันหน่อยช่วงนี้เรื่องของเด็กหลังๆได้ข่าวแบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะที่เชียงรายค่ะน้องวัยสามขวบอะค่ะหายตัวไปจากบ้านเมื่อวานตอนเที่ยงเขาระดมกำลังกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะค้นหาอุยหาทุกที่เลยตามลำห้วยลำทางเรือกสวนไร่นา หาทั้งคืนจนถึงเที่ยงคืนไม่เจอค่ะมาเจอเอาเมื่อเช้าอะค่ะแต่ว่าเจอในสภาพเป็นศพค่ะ
เมื่อกี้ประกาศเนี่ยให้แม่บ้านที่อยู่บ้านเนี่ยหาอีกรอบนึงนะแล้วเดี๋ยวนี้ สำหรับผู้ชายเนี่ย ไปหาที่ไหนก็คือหนึ่งเนี่ย ไปหาตามป่า เนอะ ไปหา แล้วเนี่ย เรา เราเด็กเนี่ยสามารถจะอยู่โซนบนนี่เราต้องไปหาฝั่งนี้เนาะหนึ่ง สองกันไหนว่าจองยี่จองสอง มาสี่
คลิปนี้คือเหตุการณ์เที่ยงเมื่อวานนี้นะคะตอนที่ทุกคนรู้ว่าน้องหายตัวไปแล้วผู้ชายคนนี้ค่ะที่กำลังพูดอยู่เสื้อสีเทาๆเนี่ยนะคะคือนายอาลูวายาเป็นผู้นำชุมชนวางแผนกับคนในหมู่บ้านปูพรมเดินเท้าออกไปค้นหาน้องวัยสามขวบน้องเป็นชาวลาหูหายออกจากบ้านพักที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายพอรู้ว่าหายช่วงเที่ยงปุ๊บนี่บ่ายโมงประชุมกันเลยแล้วเดินเท้าหากันเลยนะคะเรื่องของเรื่องคือเมื่อวานเนี่ยปกติน้องต้องไปโรงเรียนแต่น้องไม่สบายค่ะก็เลยไม่ได้ไปพ่อกับแม่ก็เลยให้น้องอยู่ที่บ้านกับพี่ชายและพี่สาวส่วนพ่อแม่ก็ออกไปทำสวนทำไร่พอเที่ยงปุ๊บกลับมากินข้าวที่บ้านอ้าวลูกหายถามเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครเห็นเท่านั้นแหละระดมกำลังกันออกตามหาเลยนะคะนายอาลูบอกวันนั้นเนี่ยที่หมู่บ้านมีกิจกรรมพอดีเลยชาวบ้านเขาก็เลยแห่ไปเที่ยวชมงานกิจกรรมที่ลานหมู่บ้านกันเลยไม่มีใครได้สนใจก็ไม่รู้จริงๆว่าเด็กเนี่ยหายไปตอนไหนแต่พอพ่อแม่เด็กมาแจ้งปุ๊บชาวบ้านจากที่กำลังเที่ยวชมงานกิจกรรมเนี่ยก็คือระดมออกตามหากันเลยตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงขึ้นเขาลงห้วยเดินกันหลายกิโลเมตรรอบๆหมู่บ้านเลยคือลักษณะสภาพหมู่บ้านเป็นเขาเป็นไร่ชาค่ะพื้นที่ก็จะยากลำบากหน่อยเป็นพื้นที่ลาดชันแต่ทุกคนก็คือมุ่งมั่นตามหากันแบบ เที่ยงคืนนะคะหากันถึงเที่ยงคืนแล้วมันไม่เจอจริงๆก็เลยยุติไปก่อนเดี๋ยววันนี้เอาใหม่ เช้าวันนี้ตั้งแต่แปดโมงมีทหารพรานสามหนึ่งศูนย์แปดมาช่วยอีกแรงด้วยนะคะก็หากันอีกรอบหนึ่งขยายวงกว้างไปเรื่อยๆไม่ถึงชั่วโมงค่ะ เจอร่างน้องเป็นชาวบ้านที่ขี่รถไปสวนนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่สวนเจอร่างน้องเสียชีวิตอยู่ในห้วยลำธารห่างจากบ้านเกือบสองกิโลเมตรอ่ะ พอแม่ไปดูจุดเกิดเหตุแม่ทรุดเลยอะค่ะคือสภาพที่เจอเนี่ยน้องเนี่ยนอนหงายอยู่ในลำห้วยน้ำค่อนข้างตื้นนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะนอนหงายเสียชีวิตตัวนี่ซีดหมดเลยค่ะน้องสวมเสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่แค่แพมเพิร์สไม่ได้ใส่กางเกงนะคะ แม่ก็คือแบบ ทำได้แค่ร้องไห้แล้วก็เรียกชื่อลูกค่ะ ได้คุยกับน้าชายของน้องที่เสียชีวิตนะคะบอกว่าจุดตรงนี้อ่ะเมื่อคืนไม่ใช่ว่าชาวบ้านไม่มานะ
อ่า
ชาวบ้านเป็นยี่สิบคนเลยมาหากันอยู่ตรงนี้หลายชั่วโมงสำรวจตามลำน้ำใต้สะพานหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอก็เลยงงว่าเมื่อคืนหาทั้งคืนไม่เจอเช้าวันนี้มายังไง ทีนี้พอตรวจสอบสภาพร่างของน้องอะค่ะเห็นว่าที่ใบหูขวาเนี่ยมีแผลเล็กๆเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าน้องถูกทำร้ายหรือเปล่าน้องออกมาเดินเล่นพลัดหลงตกลำห้วยลำธารแล้วเสียชีวิต
ครับ
หรือน้องถูกทำร้ายถูกพาไปแล้วฆาตกรรมหรือเปล่าอันนี้เนี่ยครอบครัวตั้งข้อสังเกตสงสัยเอาไว้ซึ่งไอ้ผลที่ออกมาเนี่ยผลทางนิติวิทยาศาสตร์คือถ้าไปชันสูตรแล้วรู้สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
ก็จะพอรู้ได้ว่าน้องถูกทำร้ายจริงไหมหรือว่ามันเป็นเหตุฆาตกรรมอะไรยังไงแบบไหน
อ่า
คือทางด้านครอบครัวบอกว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันก็มีคนที่สติไม่ค่อยดีบ้างติดยาบ้างอะไรบ้างเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าน้องอาจจะถูกพาตัวไป
อืม ถ้าจะสงสัยใครสักคนหนึ่งใช่ไหม
อ่า
แต่ต้องรอผลการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ